สวัสดีค่ะครอบครัวกับครูคุณวีนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวนึ่งกันนะคะ ค่ะ เม็ดสวยเรียงตัวสวยนะคะ แล้วก็ไม่แฉะด้วยนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ ค่ะ เป็นการนึ่งด้วยถุงร้อนนะคะ ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานึ่งข้าวด้วยถุงกันนะคะ เราจะใช้เป็นถุงร้อนนะคะ ในการ นึ่งข้าวนะคะ แล้วก็มีซึ้งนะคะ ค่ะข้าวสารนะคะ เราก็จะนำไปซาวน้ำ หนึ่งน้ำนะคะ เพื่อล้างฝุ่นออกนะคะ สิ่งสกปรกออกนะคะ แค่หนึ่งน้ำพอนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนการนึ่งเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ตักข้าวสารนะคะ ประมาณ3ช้อนนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย ค่ะในกรณีนี้นะคะเวลาไฟฟ้าดับนะคะ ไฟดับนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ สะดวกต่อการ ทานด้วยนะคะ ไม่ต้องตัก เทเป็นถุงเป็นที่ๆได้เลย สะดวกและง่ายเม็ดข้าวเรียงตัวสวยด้วยนะคะ ค่ะ ตักพูนๆได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ตักข้าวสารใส่ถุงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำกันนะคะ เราไม่มีสูตรตายตัวนะคะ กะกะเอานะคะ เติมน้ำก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะเติมน้ำประมาณนี้นะคะ เลยข้าวสารขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่เลยประมาณนี้นะคะ ค่ะเทให้หมดทุกถุงเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ ปิดฝาแบบนี้เลย ค่ะ เราตั้งน้ำไว้จนร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็สารนะคะ เตรียมนึ่งได้เลยนะคะ ค่ะ เราจะนึ่งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้าวของเราจะสุกดีไหมนะคะ เดี๋ยวรอ 20 นาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้าวของเรานะสุกหรือยัง นี่เป็นยังไง เห็นไหม ข้าวของเราก็สุกแล้วนะคะ เป็นเม็ดสวยด้วย ค่ะ แล้วก็ไม่แฉะด้วยนะคะ นี่ไง นี่ไง เป็นเม็ดสวยงามมากๆเลยนะคะ